เรียบร้อยเนาะ <coughs> ทีนี้ก็มาเข้าสู่ หน่วยการเรียนรู้ของเรานะครับ ก็คือเป็นวงจรจูน วงจรจูนนะครับ ลักษณะของวงจรจูนเขาก็จะมีลักษณะของการใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พื้นฐาน เข้ามาใช้ในการทำงาน อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พื้นฐานที่เข้ามาก็ได้แก่อะไรบ้างครับ มีตัวอะไรบ้าง ตัว R ตัวอะไรอีก ตัว L ตัวอะไรอีก ตัว C นะครับ ก็มี RLC เขาเรียกว่าเป็นอุปกรณ์แบบ passive passive ก็คือไม่มีการขยาย นะครับ แต่ถ้ามีการขยายเกิดขึ้นเขาจะเรียกว่าอุปกรณ์แบบ active ทีนี้เมื่อลักษณะของเขา มีการต่อวงจรก็จะมี 3 แบบ 1 ก็คือต่อแบบ อะไรครับ แบบอนุกรม 2 ขนาน 3 ผสมนะครับ มี 3 แบบ ตัวอุปกรณ์พื้นฐานก็ 3 นะครับ R L C R ก็ ตัวต้านทาน ภาษาอังกฤษ resistor L นะครับ L ก็คือ ขดลวด ภาษาอังกฤษก็คือ inductor มีหน่วยเป็น H มีหน่วยเป็น Henry นะครับ ตัวที่ 3 ก็คือเป็น C C ก็คือ capacitor หรือว่า condenser นะครับ มีหน่วยเป็นฟารัด ภาษาไทยก็คือความจุนะครับ จาก ที่เราทราบ วงจรพื้นฐานมี RLC การต่อมีต่อแบบอนุกรม ต่อแบบขนาน ต่อแบบผสม นะครับ หลังจากนั้นเราก็ มา ทราบในรูปแบบของวงจร จูน หรือว่าวงจร resonance นะครับ วงจรจูน จูนก็คือหาเนาะ ปรับหา พอปรับหาทีนี้ <coughs> ลักษณะของพื้นฐานที่เขาเอามาทำก็จะมีตัว L กับตัว C ตัว L ก็คือ inductor หรือว่าตัวเหนี่ยวนำมีหน่วยเป็นเฮนรี่ แล้วก็มีตัว C หรือว่าตัวเก็บประจุ หรือว่าตัว capacitor หรือว่าตัวคอนเดนเซอร์ มีหน่วยเป็นฟารัดนะครับ ทีนี้พอมาแล้วทีนี้ลักษณะการที่จะได้มาซึ่งค่า resonance เราก็จะหาได้จาก เอาสองค่า ก็คือเอาค่า L กับค่า C ที่มันมีค่าเท่ากัน ค่าที่เท่ากันของเขาก็คือค่าความต้านทาน ค่าความต้านทานของ L เท่ากับค่าความต้านทานของ C ในการหา พอหาในจุดนี้นะครับ ค่าความต้านทานของ L เขาก็มีสูตรอยู่ว่า XL เท่ากับ2 พาย FL ซึ่งจะใช้กันทั่วโลกไม่ว่าเรียนอยู่ที่ประเทศไหนก็จะเป็นสูตรเดียวกัน ส่วน C นะครับส่วน C ค่าความต้านทานของ C เขาจะแทนด้วย XC XC ภาษา XC นี่ชื่อเขาเรียกว่ายังไง capa อะไร sitive reactance นะครับ capacitive reactance สูตรของเขาคือ XC เท่ากับ1ส่วน2พาย FC 1ส่วน2พาย FC XL เท่ากับ2พาย FL XL ชื่อของเขาก็คือ Inductive Reactance นะครับนะ พอเอาค่าความต้านทานของ L แล้วก็ค่าความต้านทานของ C ที่มีค่าเท่ากันแล้วนะครับ ช่วงที่เกิดความเท่ากันของค่าความต้านทานตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นค่าที่เกิดเป็นค่า resonance resonance ในสูตรเขาก็จะแทนด้วยคำว่า FR F นี่มาจาก F นี่มาจาก F frequency แปลเป็นภาษาไทยก็คือ <coughs> ความถี่ <coughs> R ล่ะ R มาจากอะไร R มาจาก resonance นะครับ เพราะฉะนั้น FR ก็เป็น frequency resonance หรือว่าความถี่ resonance นะครับ ความถี่ resonance ก็จะเห็นในนี้ครับ FR เท่ากับ1ส่วน2พาย root LC อันนี้เป็นสูตรของเขา ในการหาค่า resonance ทีนี้หน่วยที่3ในวงจรจูนนะครับ ก็จะเป็นตัวอย่าง วงจร resonance แบบอนุกรมดังรูปนะครับ ดังรูปให้เป็นรูปที่ 3.8 กำหนดให้ตัวต้านทาน 30 โอห์ม ตัวเหนี่ยวนำ 20 มิลลิเฮนรี่ และ capacitor 2 ไมโครฟารัด จ่ายแรงดันไฟให้กับวงจร 9 โวลต์ เมื่อเกิดสภาวะ resonance จงหาค่าความถี่ resonance กระแสไฟฟ้าในวงจร ค่า inductive reactance และ แรงดันที่ตกคร่อม RLC นะครับ และแรงดันที่ตกคร่อม RLC ก็จากรูปจากวงจรนะครับ จ่ายไฟ 9 โวลต์ มีตัว R ตัว L ตัว C ค่าก็ตามที่โจทย์กำหนด ก็จะมาหานะครับ เป็นวิธีทำของเราก็คือเมื่อเกิดวงจรเมื่อวงจรเกิดสภาวะ resonance จะได้ตามสูตรนี้นะครับ FR เท่ากับ1ส่วน2 พาย root LC 1ก็เป็นค่าตรงตัวนะครับเป็นจากสูตรก็1ลงมา2ก็ธรรมดาพายนะครับพายก็มีค่า 3.141 ไอ้สูตรนี้นี่เป็นสูตรตายตัวนะครับไม่ได้คิดขึ้นมาไม่ได้อะไรเป็นสูตรที่เป็นสูตรมาตรฐาน เพราะฉะนั้น2ก็จะมาคูณ 3.141 คูณด้วยนะครับคูณด้วยนะครับ คูณก็เหมือน x เนาะแล้วก็ ให้เราเข้าใจไว้3คูณ2คูณ 3.141 คูณด้วยรูท 0.02 นี่มาจาก ค่า L นะครับ L ก็คือมีค่า 20 มิลลิเฮนรี่ ถ้าเอา 20 มิลลิเฮนรี่มาทำตรงๆทำมันเป็นหน่วยที่มันเป็นมาตรฐานของเขา ค่าที่ได้ก็จะเป็น 0.020 นะครับ จากนั้นก็คูณค่า C นะครับ C มีค่า 2 ไมโครฟารัด 2 ไมโครฟารัดถ้าเอามาเป็นหน่วย เอาออกจากไมโครนะครับไมโครก็คือ 10 ยกกำลังลบ 6 ตรงนี้ก็จะมาจากคำอุปสรรค คำอุปสรรคก็ ที่เราคุ้นกันก็คือจะเอ็กซะเพตะเทระติกะเมกะกิโลเฮกโตเดคาเดซิเซนติมิลลิไมโคร ไมโครก็คือ 10 ยกกำลังลบ 6 พอมาแทนคำว่าไมโคร 2 ไมโครฟารัดออกมา เราก็จะได้เป็น 0.000002 ฟารัด อันนี้แจกแจงให้เราเห็นเพื่อจะให้เราเข้าใจนะครับ <coughs> จากนั้นครูนำไมโครฟารัดนี่ซึ่งเขาจะมีค่าเท่ากับ2คูณ10ยกกำลังลบ6นี่หรือว่า 0.000002 ฟารัดนี่ เลื่อนขึ้นไป มันยาวเกินนะครับ จากที่มันเป็นจุดทศนิยม6ตำแหน่งครูก็เอาขึ้นไปไว้ข้างบน3ตำแหน่งก็คือเป็น0 3ตัว พอ0 3ตัวนั่นก็หมายความว่า เราก็เอา0อยู่ตรงนี้3ตัวนี้ออก ในบรรทัดนี้ก็จะเลยจะได้เป็น 1,000 ส่วนด้วย2คูณ 3.141 คูณรูท 0.02 เหมือนเดิม คูณ 0.002 ก็คือแทนที่จะเป็น 0.000002 ก็กลายเป็น 0.002 นะครับ พอได้บรรทัดนี้ จากนั้นครูก็ทำการคูณโดยครูคูณตัวข้างหน้าก่อน ตัวข้างหน้าก็คูณมา2คูณ 3.141 ก็จะได้เป็น 6.28 พอได้ 6.28 ตัวนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับอันนี้ทำแบบละเอียดนะครับ จากได้ตัวนี้จากนั้น <coughs> ด้านขวามือ ก็จะเอารูทนี่ครับรูท 0.02 คูณ 0.002 นี่ เอาคูณกันแล้วนะครับ ก็จะได้เป็น 0.00004 root ก็ยังติดเหมือนเดิมนะครับ ตัว root ก็ยังติดเหมือนเดิม มาบรรทัดล่างนะครับ ถอด root ออกนะครับ root 0.00004 พอถอดออกก็จะได้เป็น 0.0063245 จากนั้นก็เอา 6.28 คูณตัวที่ถอด root ออก ก็จะได้ค่าเป็น 0.0397178 พอได้ตัวนี้ตัวเดิมก็ยังข้างบนก็ยังเหมือนเดิมนะครับนี่ไล่ข้างบนมายังเหมือนเดิม จากนั้นก็ตั้งหารครับ <coughs> เครื่องคิดเลขกด 1,000 หารด้วย 0.0397178 ก็จะได้ค่าตัวนี้ออกมา 25,177.628 เฮิรตซ์ ถ้าเราลักษณะของการที่เราจะเลื่อนนะครับ เลื่อนไม่ให้จุดมีจุดทศนิยม ถ้ามันเกิน 5 เราก็บวกไปเป็น 1 เลย ซึ่งตัวนี้ 25,177.6 เขาเกิน 5 พอเขาเกิน 5 ตัวนี้เราไม่ต้องการให้มีจุด จากเลข 7 ก็จะกลายเป็นเลข 8 ครับ ตัวนี้ก็ความถี่ในสภาวะ resonance นี่ก็จะมีค่าเท่ากับ 25,178 เฮิรตซ์หรือทำเป็นเฮิรตซ์นะครับ หรือมีค่าเท่ากับตัวนี้นะครับ มีค่าเท่ากับตัวนี้ 25K เฮิรตซ์ก็คือตัวนี้ตัดออก 178 178 นี่ตัดออก ให้เป็นตรงๆก็จะได้ประมาณ 25 กิโลเฮิรตซ์ แต่ค่าที่ละเอียดสุดของเขาคือจะเป็นค่าสีแดงนะครับ ค่าตัวนี้ค่าละเอียดสุดของเขา ตัวด้านล่างก็คือตัดออกเพื่อให้เราดูง่ายนะครับ เพื่อให้เราดูง่าย หรือค่าจะประมาณนี้นะครับ พอได้ค่า FR แล้วเราก็มาหาค่ากระแส กระแสเท่ากับอันนี้กฎของโอห์มนะครับ I เท่ากับ V ส่วน R R เท่ากับ V ส่วน I V เท่ากับ I คูณ R V เรารู้แล้วรู้ก็คือเนี่ยเขากำหนดมา 9 โวลต์นะครับ V 9 โวลต์ R ล่ะ นี่ไง R 30 โอห์มค่า R V ส่วน R 9 ส่วน 30 ก็คือได้ 0.3 แอมป์ เพราะฉะนั้นกระแสที่ไหลในวงจรจะมีค่าเท่ากับ 0.3 แอมป์นะครับ จากที่ได้ทีนี้เราก็มาหาค่า inductive reactance ก็คือ XL XL เท่ากับ2 pi FL F ที่มีตัวห้อย R ตัวนี้ก็คือเป็น F จากความถี่ resonance หน่วยของเขาก็คือตัวนี้เราหาค่าความต้านทานของ L นะครับ แต่ความต้านทานของ L เขาจะไม่เรียก เขาจะเรียกเป็นค่า inductive reactance นะครับ ซึ่งมีลักษณะค่าของเขาคือมีหน่วยเป็นโอห์ม เราก็แทนจากสูตรเลยครับ 2 ก็เอาลงมาพายเท่ากับ 3.141 FR เมื่อกี้ได้แล้วนี่ 25,177.628 เฮิรตซ์ครัวมาเต็มๆเลย เพราะต้องการให้เกิดความละเอียด ไม่เอา 25K มา ไม่เอา 25,178 เฮิรตซ์มา ครูเอามาทั้งดุ้นเลย 25,177.628 เฮิรตซ์มา จากนั้นก็คูณด้วยค่า L L ก็คือ 20 มิลลิเฮนรี่ หรือว่า 0.020 มีหน่วยเป็นโอห์มนะครับ หน่วยเป็นโอห์มมันจะเริ่มต้นโอห์มหมด พอคูณกันแล้ว เอาตัวนี้คูณกันก่อน ก็จะได้ 6.28 ตัวนี้ก็ยังเหมือนเดิม ตัวนี้ก็ยังเหมือนเดิม จากตัวนี้ที่คูณกันแล้ว จะได้บรรทัดนี้ จากนั้นเอา2ตัวหน้าเนี่ยคูณกันนะครับ เอา2ตัวหน้าเนี่ยคูณกัน ก็จะได้ค่านี้ออกมา 15811.5 115.5 คูณด้วยตัวสุดท้ายก็คือ 0.020 พอคูณได้มาแล้ว เหลือ2อันคูณกัน ก็จะได้ค่านี้ครับ 931,699.99994 โอห์ม หรือเท่ากับ 9 3 1 K เนาะเป็น K เลย เป็น K เลย 699 เนี่ยสมมติตัดออกนะครับ หรือประมาณนะครับ ประมาณ การประมาณตรงนี้ก็คือเราสามารถที่จะ นำไปหาค่าที่เขาค่า R ที่เป็นค่ามาตรฐานของเขาได้นะครับ ตัวนี้เราต้องปรับให้เล็กลงนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 12 ครับ ตัวหนาหน่อยโบนตัวหนาก็จะได้ค่านี้ออกมา ก็แทนค่าจากสูตรเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นค่า inductive reactance ก็จะมีค่าเท่ากับ 931,699.99994 โอห์มนะครับ จากนั้นเราก็มาหาแรงดันตกคร่อมที่ VL แล้วก็ VC เมื่อ VL เท่ากับ VC VL เท่ากับสูตรก็เหมือนกัน V เท่ากับ I คูณ R แต่ตอนนี้เขาต้องหักการหา VL เพราะฉะนั้น VL ก็จะได้เท่ากับ VL เท่ากับ I คูณ XL ต้องหาค่า R ก็ V เท่ากับ I คูณ R ถ้าหาค่า L ก็ V เท่ากับ I คูณ V <coughs> คูณ XL ถ้าหาค่าของ C VC ก็เท่ากับ I คูณ VC นะครับ คูณค่า C คูณ XC นะครับ ไม่ใช่ VC นะครับ ครูผิดแล้วครูผิดแล้ว เป็น XC นะครับ เราก็หานะครับ แทนค่าก็เอามาคูณกันเฉยๆ I ก็มีค่า I เราหาแล้วเนี่ย 0.3 แอมป์ XL เราก็รู้แล้วเนี่ย XL เราหามาแล้วเนี่ย XL หามาได้แล้วนะครับ ก็คูณ XL ได้ค่านี้ ส่วน VC เท่ากับ I คูณ XC I ก็ได้แล้ว ค่า C ก็ได้แล้วนะครับ อันนี้คูณ VC นะครับ VC ก็คือตัวนี้นะครับ C มีค่าเท่ากับ 2 ไมโครฟารัดนะครับ เมื่อกี้เราไม่ได้หา XC นะครับ เป็น VC นะครับ ก็จะได้ค่านี้ออกมา พอได้มาแล้วทีนี้เราก็มาหาค่า quality factor หรือว่าค่า Q สูตร อันนี้ก็เป็นสูตรที่เขากำหนดมานะครับ Q เท่ากับ XL ส่วน R XL เท่ากับเท่าไหร่ นี่ไง XL เท่ากับเท่านี้ XL ก็ได้มาแล้ว R ล่ะ R จากวงจรก็คือ 30 โอห์มนะครับ 30 โอห์ม พอได้มาจุดนี้ก็มาแทนค่า ค่า Q ก็จะได้เป็น 3,123 3,123.333 นะครับ จากนั้นเรามาหา bandwidth สูตรของเขาก็คือ BW เท่ากับ FR ส่วน Q นะครับ FR ส่วน Q FR มีค่าเท่าไหร่ FR เราก็ได้มาแล้วครับ ก็คือ frequency resonance ค่า Q ก็ได้มาแล้วเมื่อกี้นี่ ตั้งหารกันก็จะได้เท่ากับ 8.061 8.061141 เฮิรตซ์นะครับ เอาตัวหนาหน่อย จากนั้นก็มาหาความถี่ cut off นะครับ ที่ VL แล้วก็ VH อันนี้ก็เป็นสูตรตายตัวนะครับ VL เท่ากับค่านี้นะครับ FR ลบในวงเล็บ1ส่วน2คูณ BW แล้วก็แทนค่า FR ก็ได้มาแล้ว1ส่วน2ก็คงเดิม BW ก็ได้มาแล้วนี่ครับ หาได้แล้วก็จะได้เป็น 251,735.598 เฮิรตซ์ จากนั้นก็มาหา VH VH หรือว่า H มาจากอะไร H มาจาก high นะครับ ก็คือ ความถี่สูง ก็แทนค่าเหมือนเดิมนะครับ ค่าตัวนี้ก็จะได้ ตามตรงนี้นะครับ ก็เอาความถี่ resonance มาบวก เมื่อกี้นี่เป็นลบนะครับ สูตรตัวนี้ถ้าเป็น VL ก็คือ frequency low นะครับ VL ก็จะเป็นลบ แต่ถ้าเป็น V high นะครับ FF high นะครับ F high ก็คือ frequency high ตัวนี้ก็จะเป็นบวกนะครับ แทนค่ามาก็จะได้แบบนี้ ทีนี้พอได้มาแล้วตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของ เอามาพอตเป็นกราฟนะครับ ก็จะมี VL V I FL FR แล้วก็ FH FH ก็หาล่าสุดเมื่อกี้ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ FR ล่ะ เอ้ย FL FL ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ความถี่ resonance เราก็ได้มาแล้ว เราก็มาพอตใส่กราฟนะครับ bandwidth เราก็จะได้ประมาณนี้อยู่ตรงกลางนะครับ อันนี้ก็คือกราฟลักษณะการหา พอหาแบบนี้แล้วครูก็มีแบบฝึกหัดให้ เลขที่แต่ละเลขที่นะครับ ซึ่งต่างกัน เลขที่แต่ละเลขที่ต่างกัน พอต่างกันก็ ให้เรา หาเหมือนโจทย์ ที่ครูให้ ตามเลขที่นะครับ ส่วนถ้าใครทำไม่ได้ก็ให้เพื่อนนะครับ ฝ่ายการเรียนนะครับ ช่วยเหลือนะครับ พอเราก็ต้องแผนผังเรานะครับ รองหัวหน้าฝ่ายการเรียนก็คือคนที่เก่ง เราก็ต้องช่วยเพื่อนคนที่ ทำไม่ได้นะครับ มีอะไรสงสัยไหม ไม่มี โอเคเนาะ ถ้าโอเคครูก็ ขอนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ แล้วก็เจอกันใหม่ ขอบคุณครับ